ตื่นไปเชียงรายกันนะครับ ตอนนี้แม่ก็มาปลุกใจยังไม่ตื่นแต่ตอนนี้ตื่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ตี 2แล้วนะครับ
ตี 3
ก็พร้อมกันแล้วไปกันเลย
นี่ไงเราถึงสนามบินแล้วนี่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 
เราพร้อมขึ้นสนามบินกันแล้วนะครับ ก็คือคุณผู้ชมตอนนี้เราจอดรถเอาไว้ในร้านแล้วก็เข้าไป ในนั้นแล้วครับ แล้วเราจะเอากระเป๋าไปเก็บเอาไว้ในบนเครื่องบิน ถึงสนามบินแล้วครับ ตอนนี้ซีกำลังจะ ตั๋วครับ มีคนละ3ใบครับ แล้วก็พร้อมจะขึ้นเครื่องบินแล้วครับ และก็คือตอนนี้เราลงบันไดเลื่อนแล้วขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องบินก็บินขึ้นแล้วครับ เราก็จะไปถึงเชียงรายกันแล้วครับ บิน take off แล้วครับ แล้วก็พร้อมจะลงกันแล้วก็ใกล้จะถึงเชียงรายกันแล้วนะทุกคนจะพร้อมไปเที่ยวเชียงรายกันซีหรือยังครับมีพวกกำลังขับรถคันมาอยู่
รถคันนี้นั่งดีมากๆครับแถมยังไม่ให้เราอ้วกอีก
เอพ่อก็ชอบขับมากเลยครับพ่อพาเพฮอริซอนคาเฟ่
แอนลิสลอง
แล้วก็คือแม่สั่งเมนูสปาเกตตี้ดำครับจะกินสปาเกตตี้เส้นหมดดำไม่หมดครับกันเลย
อ่ำ
เพราะว่าสปาเกตตี้เส้นดำซีกินไม่หมดครับแต่ซีก็เลยให้แม่กินเลยครับ
อร่อยนะ
ให้แม่กินเสร็จแล้ว ก็คือซีไปเจอ
ที่สงสารเขาอะค่ะแม่
ผีเสื้อตัวหนึ่งครับ
อุ้ย
ที่กำลังโดนมดกินอยู่แล้วซีก็ช่วยมัน
เขายังแข็งแรงอยู่ไม่รู้ แต่เขา
แม่น้องก็ตกแล้วน้องก็มาอยู่ตรงเสื้อแม่
โดนมดกิน แม่เอ๋ย
และแม่ก็
น้องแต่ว่าน้องสีสวยมากเลยนะซี
แล้วก็นำน้อง ไปปล่อย
น้องต้องบินอีกข้าง
เอานำน้องไปปล่อยแล้วอ่ะคือเห็นน้องผีเสื้อ2ตัวแล้วก็ปล่อยผีเสื้ออีก1ตัวแล้วก็ขับรถ
เรา
<laughs> ขับรถแล้วขับรถ แล้วขับรถแล้วเรากำลังจะไปดูดอกพญาเสือโคร่งที่ภูชี้ฟ้าและแม่ก็ต้องกินยาแก้เมาแล้วทั้งว่าแม่อ้วกตอนนี้ก็ถึงหน่วยจากการต้นน้ำยาวเรามาถึงดอกพญาเสือโคร่งแล้วครับ
แล้วไหนอะดอกพญาเสือโคร่งของแม่อยู่ไหนอะ
และแม่ก็ชอบ ดอกพญาเสือโคร่งมากเลยเหรอถ้าถึงชอบจะเอาไปทำอะไร
ใช่ ก็มันสวยอะถ่ายรูปสวยอะ ที่กำลังทำอะไรอยู่ที่ล้อรถอะ
มาครับคุณผู้ชมมาเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่ดอยช้างครับแม่ครับ ดอยช้างสวยมากเลยครับแม่แม่ครับแม่ครับแม่คุณผู้ชมครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวเขื่อนแม่สรวยครับ
แล้วเราก็มาทันพระอาทิตย์ตกพอดีสวยมากดู
นะมา
ตอนนี้เห็นภูเขาเยอะกันมาก ครับ เห็นน้องเป็นตอน
ตอนนี้เราถ่ายรูปกันแชะแชะ
แชะแชะ ส่วนแม่ คือถ่ายภูเขาก็เห็นริมน้ำด้วยครับ <laughs> ไม่แล้วครับ
เอาอีซีแล้วต่อ
ตอนนี้แม่กำลังถ่ายรูป ก็คือตอนนี้เรากลับมาถึงว่า
ถึงที่พักของเราแล้วที่พักของเราชื่อว่าอะต้าเฮา
เสือ ตอนนี้เราอยู่อัตตาหาดอยช้างกันนะครับ
ดอยช้าง แล้วเรากำลังจะ
กินข้าวกันอยู่นะครับ ส่วนไอเด็กก็กินมาม่า ส่วนแม่กินอะไรนะ
แม่ก็กินเป็นเซตอาหารอาขาพื้นบ้านมีอะไรบ้าง มีข้าวไข่เจียว มีผัด
ก็
รากชู นี่ไง
ผักตอนนี้
ข้าวมาดิ
แม่กินผักราดมีคน
กินมาม่า นี่มีเด็กกิน
ผักราดชู
มีมาม่าสิกินมาม่า
อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวมันจะมีอีกตอนหนึ่งที่จะถ่ายอาหารชัดๆ เป็นไง
เขาเอาเขามาให้
เป็นยังไงมาม่า
เขาเอาเขามาให้
ตอนนี้มาม่าอย่างตอนนี้กันแล้วนี่คือ
นี่เมนูอาหารที่แม่สั่งก็จะเป็นผัดรากชู แล้วก็แกงกระดูกหมูใส่
ใส่มันฝรั่ง
ตอนนี้เราสั่งผัดราดชูแล้วก็แกงกระดูกหมูกันนะครับ
อันนี้น้ำพริกผักลวกครับ
แล้วก็กินน้ำพริกผักลวก
ใช่ อันนี้อะไร
อันนี้ไก่ผัดราดชูครับ
วิวเป็นไงข้างหลัง
ก็คือยังสวยครับ
มีดาวเยอะด้วยนะ
มีดาวเยอะมากกันเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วแม่กับเด็กก็กินมาม่ากันแต่ไอเด็ก
กินมาม่ากันต่อ
แล้วก็คือไอเด็กไปกิน
โอเค ไปแล้วเตรียมตัวนอน
เจอกัน
เจอกันวันที่
สอง
2
คือเด็กดิ้นไปมากันเลยครับ
อีซีนั่งเฉยๆดิ
ตอนนี้เด็กดิ้นไปมากันเลย แล้วก็คือใส่เสื้อขาวด้วย
ดีใจเลยอะ
ตอนนี้เราตื่น
ตอนนี้
เรามาชมวิวกัน
กันหมดแล้วครับ ดื่มกาแฟชมวิวกันนะครับ
ดื่มกาแฟชมวิว
และเรา
นี่คือวิวที่ดีที่สุดของเราในเช้านี้ครับ เป็นยังไง Enjoy the view เลย
ใช่
วิวสวยมากเลยตอนเช้าอะ
ใช่นี่ก็คือเม็ดกาแฟครับ
ใช่ คุณพ่อกำลังเทเม็ดกาแฟ แล้วก็ต่อไปพอเราเทแล้วเราจะเอามาทำอะไร
ไม่ต้องหมุน มันไม่ได้หมุนมันไม่มีเกลียวเอาใส่เลยเอาใส่เลย
ครับครับ มาขัดครับ
<laughs> เอามาบดปะ ใช่บดปะ เขาเรียกบดไม่ใช่คัด
ใช่
ไป
แล้วตอนนี้เรากำลังเอามาบด
มีอาชีพด้วยนะทำกาแฟบาริสต้า
เราบด เมื่อเป็นผงแล้วใช่ไหมครับ
อาชีพชงกาแฟอะ
เอาไปใส่น้ำร้อนแล้วก็ดื่มกินเลย
จุ๊บเบ่งเหรอ
เฮ้ย ทำไมซีรู้ขั้นตอนอะ อีซีเล่าแล้วก็จำได้หมดเลย เอามาเล่าต่อ นี่ไงซียังบดอยู่ยังบดไม่เสร็จ
ไป
ตอนนี้กำลังหยุดบดไม่เสร็จกันนะครับ
พลังเหลือล้นครับ
ไป
<laughs> โอ้โห บดกาแฟกับวิวที่สวย 360 องศาเลยปะ
ตอนนี้เด็กก็
380 องศา
ฟันเป็น
บดไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้เราไปเรื่อยๆแล้วก็คือ
นี่ไงได้แล้ว
ตอนนี้เราก็ใส่ผงลงไปครับ
ลงไปให้หมด
แล้วก็คือ
เราลืมถ่ายผงให้คุณผู้ชมดูแล้วเราบดแล้วผงจะเป็นยังไงนี่อินซีเป็นคนเทเลยเหรอ
เทเป็นอันเลย
นั่นแหละ
ไหนดูดิมันละเอียดไหม
ทำไม่หมด
โอ้นี่ไงมันเป็นผงกาแฟเลย
แล้วพ่อครับตอนนี้ มันเป็นผงกาแฟแล้วใช่ไหมแล้วก็คือใส่น้ำร้อนลงไปครับคุณผู้ชมตอนนี้กำลังเป็นน้ำกาแฟอยู่ครับ
แล้วก็
อ๋อใช่ใช่ใช่รอนี่ไง
กำลัง
เกลียว
มันกำลังหยดมันจะกรองใช่ไหม
นี่ไง หยดลงมาแล้ว
นี่ไง
ตอนนี้ก็มันกำลังหยดครับคุณผู้ชม
ว้าว
ว้าว
นี่ไง
ตอนนี้เรากำลัง
โอ
รอกาแฟอยู่ครับ
้ คุณแม่ชอบวิวนี้มาก ยังสวย
ก็คือรอมันหยดไปมา
เสร็จแล้ว
แล้วกาแฟ
กาแฟดริปใช่ไหมกาแฟ
แล้วก็คือเด็กเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ
อะไร
แล้วคุณแม่ก็กินกาแฟอึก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 
อึกอึกอึกเอาเล่าต่อเลย
ก็คือ แม่กินกาแฟอยู่แล้วไอเด็กก็ร้อง ก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย
เฮ้ย <chuckles>
แล้วก็คือแม่ก็
ขมมาก
มาครับ
แล้วนี่อะไรอีก
ก็คือแม่กับพ่อกินกาแฟพร้อมกัน
พร้อมกันชิมกาแฟพร้อมกันเลยแล้วเด็กไปไหนอะทำไมมานั่งด้วยกันเอ้ยอันนี้มันทานข้าวเช้าแล้วเมนูวันนี้เมนูอะไร
นะคะ ตอน
นั่นเป็นข้าวต้ม เด็กกินปะเด็กไม่กินนี่เด็กกินกี่คำ
หนึ่ง
หนึ่งคำสองคำเอง อ่ะซีเล่าต่อ
ก็คือ แม่ก็กินนะ
ใช่ อร่อยนะเขาใส่ซอสมิกกี้ด้วย
เขาใส่ซอสมิกกี้ด้วยครับ
อ้าวพ่ออิ่มแล้ว
ก็อิ่มแล้วครับ
แล้วเราก็มานั่งชมวิวกันแล้วก็ถ่ายรูปกัน
แล้วก็มานั่งชมวิวกันแล้วก็มาถ่ายรูปกัน
น่ารักเย็บ
แล้วก็
ต่อมาเราจะไปกันที่
ฟาร์ม แกะ
อาข่าฟาร์มวิว
ตอนนี้เรามาอาขาฟาร์มวิวกันแล้วนะครับ
อาข่าฟาร์มวิวครับดูวิว
ดูวิวสิครับคุณผู้ชม
นี่มาถ่ายรูปกับป้าย
แต่ข้างบนก็มี
โอ้โห
แต่ข้างล่างสุดก็คือมีอะไร
คน มีอะไร
มีแกะ
มีแกะ เอามานั่งใกล้ๆกัน
ตอนนี้ก็มีแกะด้วยครับ ก็คือมันหิวมากมันหิวมาจากไหนแล้วก็คือทำเสื้อแม่เสื้อขาดเลยครับ
ใช่ไหนถึงตอนที่มันทำแม่เสื้อแม่ยัง
ก็คือ
นี่ไงเอาเล่าต่อ
มันถีบแม่ไปหนึ่งทีครับ
เฟรมข้างบน
ก็คือแม่จะให้แครอทแต่
เออ
ซีจะเอาอาหาร ให้ตัวนึง
หาแม่อย่าวิ่งหนี
นุ้ยมีแกะ3ตัวอยู่กับแม่นี่ทีมโดนดิบอีกแล้ว
ทำไมไม่เอาคืนเลย
เอาจะไปเอาคืนทำไมเขาเป็นสัตว์เขาหิว
บอกว่าอย่าขยับหนี
เขาหิวตลอดเวลาเขากินทั้งวัน
แต่ซีไปจับเขาแม่
ใช่เขาหิวทั้งวันแต่เขากินทั้งวันแต่เขาก็หิวทั้งวันเหมือนกันนะ
แต่น้องหิวมาจากไหนไม่รู้
นั่นนะสิ หมดแล้ว
แต่มี
มีอะไร
แต่น้องที่น้องมาชนตูด
เออ
ใช่แต่มีตัวดูตรงตูดสิ
เฮ้ย <chuckles> แล้วเป็นไงสลบเลยปะเหมือนลิงตัวนั้นที่อยู่ในคลิปอะ
ได้เดี๋ยวแม่
อู้นุ่นแกะตัวนู้นเดินไปแล้วนี่แม่กำลังจะไปซื้ออาหารมาใหม่นะ
แต่เห็นตัวหนึ่งมันวางภูเขาแฮะ
ใช่อุ้ยน่ารักอุ้ยนี่วิวสวยอีกแล้ว
ก็จริงตรงแม่
โดนถีบตลอด
ค่อยได้
กล้องเอ้ยไม่ได้ขาตั้งกล้องถ่ายไง นี่เราให้กัน2คน แล้วแม่ไปเปลี่ยนเสื้อมาด้วยเพราะว่าเสื้อตัวนั้นขาด
อ่ะ
โดนแกะถีบขาด
ไอ้ก็คือโดน
แล้วก็มีใช่
แล้วก็โดนกล้า
ใช่แล้วพ่อก็มาด้วยในเนี้ย
ตอนนี้
ใช่
ก็
เป็นไงวิวข้างหลังเราสวยไหม
สวยครับไอ้ก็คือ แก มันที่เมื่อกี้เห็นแกมันฉี่
มันฉี่เหรออีซีเห็นเหรอ
ใช่
เราให้อาหารเขา 2 รอบแล้วนะ
แกะมันหิวมากไม่รู้มันหิวมาจากไหน
ใช่ แต่มันก็เปลี่ยนไปกี่รอบ
สภาพ
แม่เปลี่ยนชุดไป2 นี่ไง
เสื้อก็ขาด
ขาด
เป็นยังไงบ้างอาข่าฟาร์มวิว
เยอะก็คือมีตัวนึงมันชนตูดครับ
ยังเหนื่อยอ่ะ น้องแกะแบบว่าโคตรหิวเลยนะ
ใช่
น้องแกะหิวมาก แล้วก็จะโดดขี่แม่อ่ะ
นี่ตัวแล้วมันมา พุ่งชนตูดอินซีอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
<laughs> เหมือนน้องหิวมากเลยเนาะ
แต่อินซีอ่ะคิดว่าน้องจะกัดตูด
แบบเหนื่อย กัดตูดด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยตุง เราจะไปเที่ยวสวนอะไร
ตอนนี้กำลังอยู่ที่ดอยตุง เราไปเที่ยวสวนดอกไม้นะครับ
ใช่สวนดอกไม้สวยมาก ดูวิว
ดูวิครับ
สวยไหมดอกไม้มีสีอะไรบ้าง
สวยครับ มีชมพ
เนี่ย
ู
ดอกไม้มี
แล้วก็มีหิ่งช้างด้วยครับ
นี่ไงสีขี่ช้างแล้วใครเป็นคนแกว่งให้เนี่ย
เพราะ มันแกว่งเอง
พ่อก็แกว่งแม่แกว่งไง
เยี่ยม ส่วนแม่ไปถ่ายรูปกันแล้วสิกับพ่ออยู่ไหน
อยู่ข้างบนนั้นไง เอาลงไปแล้วนี่นา อันนี้แม่ทำรู้อยู่คนเดียว แล้วก็มีเด็กวิ่งมาขอถ่ายด้วย คิดถึงแม่ อย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วทำไมไม่ไปอยู่กับพ่ออ่ะ พ่ออยู่ไหนตอนเนี้ย
ก็ว่าอยู่ในโซนดอกไม้ล่ะแต่เจอต้นไม้กินแมลงด้วย
จริงเหรอ
จริงครับ
แล้วไปไหนแล้วนะ
ก็เข้าโซนดอกไม้ไปแล้ว
อันนี้สวนดอกไม้ ว้าว อันนี้สวยมาก
ก็
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือเด็ก ถุยน้ำลาย
ทำไมอ่ะ
ก็เขาว่ากินน้ำอันนั้นเข้าไป
อ๋อ น้ำอันนี้ที่สิไปสั่งใช่ไหม
กินด้วยได้ไหม
กินได้ไหมอันนี้
อันนี้อะไร
ก็คือเด็กกินข้าวครับ
สั่งเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวใบเตย แล้วก็หมูอะไรนะ อ๋อ หมูทอด
ยึดของโลก
จุดชมวิว
อยู่
ดอยช้างหมู เป็นฐานทัพใช่ปะ
แล้วตอนใช่ เราอยู่ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักใหม่กันนะครับ
ถึงแล้ว ที่นี่คือชื่อว่า อะไรนะ ผาฮีลักชัวรี่
ตอนนี้เราอยู่ผาฮีลักชัวรี่กันนะครับ แล้วก็คือแม่นอนถ่ายรูปกันอยู่แล้วเด็กก็เอากล้องไป
อ๋อ ตอนนั้นเด็ก ตอนที่แม่นอนอยู่อ่ะ เด็กไปลงไปข้างล่างกับพ่อนี่ใช่ปะ
นะครับตอนนี้สิกำลัง
ตอนนี้
ไปไหนมามั่ง
จะกินหมูกระทะเพิ่งไปเดินมา
ไปเดินไหนเที่ยวในหมู่บ้านอะนะ
ใช่
ในหมู่บ้านผาฮีใช่ปะ
ใช่ ก็คือเด็ก
แล้วก็ไปเจออะไรมาบ้าง
เจอร้านขนม
อ๋อ ไปซื้อขนมมา แล้วก็อะไรอีก
เธอก็คือ พ่อกับเด็กมานั่งกัน และตอนกลางคืนไอเด็กพ่อแม่กิน หมูกระทะกันครับสอง ตอนนี้ก็เรากำลังกินหมูกระทะกันอยู่ครับ
แม่กำลังเทไข่ให้เด็ก
ใช่ไหม
วิวยังไงวิวแบบสวยอีกแล้วว่า
อยู่ยังไงแต่เด็ก ลงไปข้างล่างไปข้างล่างก็คือเจอบ้านเยอะมากเลยครับ
อ๋อในหมู่บ้านผาฮี้ใช่ไหมที่ลงไปอ่ะ
ไงครับ แชะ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 
นี่แล้วก็ถ่ายรูปตอนกินหมูกระทะกัน
แชะ แชะแชะ
วิวสวยมากเลยอ่ะ
แชะ แชะ
นี่แม่ก็แอบถ่ายรูปคนเดียว
แชะ แล้วก็คือเด็กกินสตรอเบอรี่คนเดียวเลย
ใช่สตรอเบอรี่ซื้อมาจากไหนจำได้ไหม
ก็ซื้อมาจากฟาร์มไงฟาร์
จากไหน อ๋อเออใช่อาข่าฟาร์มวิวมีคนขายสตรอเบอรี่1ถุง
ม แล้วก็คือ ไปเลยแล้วก็คือ
เด็กก็คือกัดสตรอเบอรี่ทุกลูกเลยจ้ะไปเถอะสิไปเตรียมตัวนอนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้าเตรียมตัวเก็บของเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วเนาะเรานอนที่เชียงรายคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะครับ
อะไรนะ
พรุ่งนี้ เราต้องกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไหน ก็คือ
เช้าแล้ววันนี้
ใช่ ก็คือ เรากำลังกินนะตอนนี้กำลังกินอาหารเด็กแปรงฟันด้วยครับ
เพิ่งตื่นเช้าแปรงฟันอาบน้ำใส่เสื้อผ้าแล้ว
ก็คือ
มาเตรียมกินอาหารเช้าวันนี้มีอะไรอาหารเช้า เป็น breakfast
อ่ะกินน้ำส้มหน่อยครับ
ก็คือมีน้ำส้มด้วยครับแถมมีมายองเนสกับซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ซอสมะเขือเทศด้วย
มีขนมปังมีไส้กรอกมีไข่ดาวมีน้ำส้ม
แล้วก็มีสลัด
ใช่ไหมสลัดมีเหรอ
จ้ะ แล้วก็คือ เรากิน เรากำลังกินกันอยู่
กินข้าววิวตอนเช้าแบบว่า
นะ ก็คือ
บรรยากาศดีมากสวยมากเออหนาวไหมตอนที่เราไปอ่ะ
หนาว
จริงเหรอ
แชะแชะ
แล้วก็เราก็ไปถ่ายรูปกั
แชะแชะแชะ แชะแชะ
น ถ่ายรูปกับวิวสวย
แชะ แชะ แชะ
ไอ้ตังจะไปไหนอะ
ๆอ่ะตอนนี้เรา
จะ
วาร์ปมาไหนอีกแล้ว
ว้ามา
ไล่ชาฉุนฟงครับ
วาร์ปมาที่ไร่ชา
ได้ค่ะ
ฉุย
ครับแต่นี่กำลังจะเหยียบเงาแม่
ฟง ไหนสิพูดดิไร่ชา
เหยียบเงาแม่เหยียบเงาแม่ราชา
ไปไปไป
ชิโฟ ตอนนี้เรากำลังจะมากินอาหารกันก่อน
ใช่
คน180,000
แล้วดูคนอย่างเยอะ
ใช่ครับก็ว่า
เราสั่งเป็นอะไร
เป็นเค้กชาไทยครับ นี่เราก็คือดู
สวย
นี่เช็คชาเขียว2อันเลย
เค้ก ตอนนี้แม่ก็สั่งเค้กชาเขียว
แล้ว
อย่าเพิ่ง
แล้วก็คือชาเขียวหนึ่งแล้วก็ชาไทยหนึ่งครับ
ใช่เป็นน้ำชาเขียววิปครีมชาไทยวิปครีมไข่มุก นี่กับวิวไร่ชา อุ้ยเอาแม่ไปไหนอะอ๋อแม่ถ่ายรูป แม่ถ่ายวิดีโอให้อยู่ แล้วเป็นยังไงซีชิมเค้กแล้วเป็นไงบ้าง
ชาไทยไหมล่ะมันไม่มีไข่มุก
ขม
จริงเหรอ
จริง
มันเป็นชาเนาะ
ครับ
แล้วนี่อะไรกินอะไรอีกสั่งอะไรมาอีก
กำลังกินสปาเกตตี้ครับสปาเกตตี้เขาเองสปาเกตตี้ของโบนาร่าครับ
สปาเกตตี้ ใช
สอ่ งพ่อลูก
แล้วก็คือเด็กกินไม่ไหวครับ
กินไม่หมดใช่ไหมนะ
ใช่ แต่ก็คือออก
แล้วทำไมไม่กินอ่ะ
แล้วจะทำอะไรต่อเนี่ย
จะลงไปตรงนั้นกันแล้วครับ
ใช่อย่าพึ่ง ดูวิวสวยมาก ดีนะเราได้ที่นั่งดีอะตรงเนี้ย ดูพ่อถ่ายวิดีโอ นี่
ตอนนี้เรามาเล่นบูชากันนะครับ แต่เด็กก็เห็นปลาคาร์ฟด้วย
ตรงไหน อ๋อ ตรงทางลงบนข้างบนใช่ไหม
ครับ
เป็นบ่อปลาเหรอ
ใช่ฝั่งนั้นเลย
ช่วยด้วยติดอยู่ตรงนี้
เด็กก็อยู่ตรงนั้นคนเดียว
ไม่ไหล
แล้วก็คือ
มา
โดนอะไรอ่ะ
ก็โดนต้นไม้ทีหนึ่ง
เป็นไงคว่ำเหรอ
โดนต้นไม้โดนตอนเราตรงไหน
ตรงนี้เลย
ตรงหู
ใช่เป็นน้ำ
เอาไปโดนได้ไง เอาวาร์ปมาที่ดอยตุงอีกแล้วมาทำอะไรมาซื้อชุดให้ป้าเล่กับใคร
เลย ซื้อ ให้กับย่า
แล้วก็กระปู แล้วก็เด็กได้อะไรมาเนี่ย
ได้ลูกปีมา
ไหนดูสิ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินเชียงรายนะคะตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วครับ
มาเป็นไงเออเชียงรายสนุกไหม
สนุกครับ
อ๋ออยากมาอีกไหม
จะมาอีกบ๊ายบายสวัสดีคร
อัยาก
บกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด
พูด
subscribe ให้ถึง 300,000
<laughs>
แม่ยิงไม่ได้